ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆ ฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือ เปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะ งานหนักก็พักสักครา วันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง ไกลห่างกันลับ ตา มองฟ้าเฝ้าคอย ลำพึง อยากฝากคำของใจ คำหนึ่ง ฝากความคิดถึง จากใจ ไป เจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆ ฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือ เปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะ งานหนักก็พักสักครา วันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง วันใดที่ใจสุดเหงา สบตาดาว แทนความคิดถึง